แห้งและดอกไม้จันทน์ซึ่งจัดโดยทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีค่ะ ที่เราเป็นโรงเรียนการเรือนพระนครนะคะ แล้วก็เรามีอายุกว่า 9 ชุมชน และก็ท้องถิ่นในพื้นที่ และอีกทั้งนะคะขอเรียนเชิญท่านนะคะ ได้รับชมภาพบรรยากาศโอกาสนี้ขอเชิญท่านรับชมภาพบรรยากาศการจัดกิจกรรมค่ะ
ดิฉันวราณีเวชสุนทรเทพค่ะ รองอธิการบดีฝ่ายวิทยาเขตสุพรรณบุรี มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ต้องกราบขอบพระคุณด้วยที่ท่านรัฐมนตรีท่านให้ความสำคัญกับโครงการนี้เป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ได้เกิดมรรคผลของการฝึกอบรม เกิดเป็นอาชีพเป็นรายได้ขึ้นมาให้กับครอบครัวของผู้พิการด้วยค่ะ ทางด้านงานประดิษฐ์นะคะ และก็สำหรับผู้พิการนะคะ ในการสุพรรณบุรีเองด้วย สิ่งเหล่านี้เนี่ยทางผู้เข้ารับการอบรมนี้มีความสุขอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับการอบรม และยิ่งใน
เรียนท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่าน รองอธิการบดีนะครับ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะครับเพื่อนๆข้าราชการกระทรวงพม.นะครับตลอดจนทั้งคณาจารย์นะครับบุคลากรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพี่น้องคนพิการที่รักทุกๆคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเจ้าของสถานที่ครับพี่กุหลาบนะครับกราบสวัสดีนะครับ ก็ดีใจนะครับแต่ก่อนอื่นวันนี้ขออนุญาตทักทาย นะครับมีต้องบอกว่าขออภัยครับผม ชื่ออยู่ภาษามือนะครับน้องวราวุธนะครับ แล้วก็ วันนี้ มีใครฟังผมรู้เรื่องเปล่าก็ไม่รู้นะ คือข้างหน้าเนี่ยผมทำผิดรับประกันไม่มีใครฟังรู้เรื่องแน่นอน มีล่ามอยู่นะครับต้องให้ล่ามภาษามือแปลภาษามือของผมอีกทีหนึ่ง วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ได้มีโอกาสมา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ โครงการนี้สำคัญกับผมใน2มิติด้วยกัน 1 ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพม.แล้วก็2ในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็เป็นคนสุพรรณคนหนึ่ง ดีใจทุกครั้งที่ได้มีโอกาสเห็น พี่น้องคนพิการหรือกลุ่มผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดสุพรรณนั้นเนี่ย ได้ มีโอกาสเข้าถึงกับการฝึกฝีมือ การพัฒนาศักยภาพของตนเอง เพราะวันนี้ต้องบอกว่า คนพิการ ไม่ได้แปลว่าไร้สมรรถภาพ ยังมีอีกหลายประเด็น มีอีกหลายเรื่อง ที่พี่น้องคนพิการสามารถทำได้ แล้วผมก็มั่นใจครับว่าหลายๆเรื่องนั้น พี่น้องคนพิการสามารถทำได้ดีกว่าคนปกติทั่วไปเสียอีก นี่จึงเป็นที่มาครับของโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพคนพิการและการฝึกอบรมการสร้างอาชีพ ซึ่งต้องเรียนว่าต้องขอบคุณครับทางมจธ.นะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ธนบุรีนะครับ ที่ บางมดเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆ ได้ไปเห็นโครงการนี้ทำให้ผมมาต่อยอด กับอีก 5 มหาวิทยาลัยทั่วประเทศ มีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ แล้วก็ภาคกลางนะครับ แน่นอนเรามีมจธ.เรามีสวนดุสิตนะครับ แล้วลงไปภาคใต้เราก็มีมอ.ที่สงขลา 6 แห่งด้วยกัน มีที่ เทคโนโลยีที่ลาดกระบังอีกแห่งหนึ่งนะครับ การที่จะใช้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ มาพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการจริงๆนะครับ แล้วก็เราจะใช้เงินจากกองทุนนี้ให้กับทุกๆมหาวิทยาลัย เมื่อสักครู่ต้องขอบคุณท่านรองอธิการนะครับ ที่บอกว่าได้ประสานงานกับอีก 5 มหาวิทยาลัยในจังหวัดสุพรรณบุรี นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเห็นว่าในแต่ละภาคเหนือกลางอีสานใต้ ได้มีการประสานงานกับมหาวิทยาลัยสถานศึกษา และที่สำคัญที่สุดผู้ประกอบการภาคเอกชนในแต่ละพื้นที่นะครับ หางานให้กับคนพิการเพื่อที่คนพิการในแต่ละจังหวัดในแต่ละภาคได้ไม่ต้องจากถิ่นฐานมานะครับ ไปหางานทำที่อื่นนะครับ กลายเป็นคนเร่ร่อนบ้าง กลายเป็นคนไร้ที่พึ่งบ้างต่างๆเหล่านี้ เพราะที่ผมเรียนไปเบื้องต้นครับ จากที่ผมได้เห็นมา คนพิการไทยไม่ได้แพ้ชาติใดในโลก ในขณะนี้เองเรากำลังพูดถึงกีฬาโอลิมปิกนะครับ เมื่อวันซืนนะครับ ประเทศไทยเราเพิ่งได้เหรียญทองเป็นอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าต่อจากกีฬาโอลิมปิกแล้ว ก็คือกีฬาพาราลิมปิกสำหรับคนพิการ เชื่อไหมครับ พี่น้องคนพิการนักกีฬาคนพิการของประเทศไทย ซึ่งส่วนหนึ่งแน่นอนครับ อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงพม.ด้วย เราทำผลงานได้ดีกว่าคนปกติเสียอีก ดังนั้นก็แสดงให้เห็นครับว่าศักยภาพของคนพิการไทยนั้น เมื่อได้รับการหยิบยื่นโอกาส เมื่อได้รับการหยิบยื่นช่องทางในการที่จะมาพัฒนาตัวเองแล้ว ทุกๆท่านนะครับ จะเป็นกำลังสำคัญ จะเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญ ของสังคมไทย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี ต้องขอบคุณพี่กุหลาบนะครับ ที่ได้มีจิตกุศลนะครับ มาช่วยกันพัฒนาพื้นที่กว่า 40 ไร่แห่งนี้ ให้เป็นช่องทางในการที่จะมาพัฒนาฝีมือศักยภาพของพี่น้องคนพิการ ต้องบอกว่าดอกไม้จันทน์นะครับเป็นสิ่งที่ ไม่มีใคร จะไม่เคยใช้ นะครับผมเองใช้อยู่เป็นประจำ แต่ว่าวันนี้ขากลับไม่ต้องมอบให้เป็นของที่ระลึกผมนะครับ ยังไม่ถึงเวลาต้องใช้ นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเราทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ต้องใช้กันทุกคน นะครับจะยากดีมีจน จะเด็กจะผู้ใหญ่สักวันหนึ่งทุกคนต้องใช้ดอกไม้จันทน์กันหมด ยิ่งผมเป็นนักการเมืองอยู่ด้วยแล้วโอ้โห ได้รับเชิญวันหนึ่งวันหนึ่งไปงานศพเนี่ยนะครับเยอะเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ผมก็มีงานศพที่วัดชัยนาที่อำเภอเมืองนะครับแต่ละอาทิตย์มีงานศพตลอด ยิ่งสุพรรณเนี่ยโอ้โหตายกันเยอะจังเลยผมก็สงสัยตายกันหมดแล้วแล้วอีกหน่อยใครจะลงคะแนนให้วราวุธก็นึกไม่ออกเหมือนกัน นะครับแล้วเด็กเกิดใหม่ก็น้อยอีกนะครับมา5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราเชื่อไหมครับประชากรของประเทศไทยเนี่ยหายไปเกือบ 500,000 คน ดังนั้นด้วยจำนวนประชากรที่ลดลง แรงงานก็จะลดน้อยถอยลง นี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำไมวันนี้เราถึงต้องมาเร่งพัฒนาศักยภาพของพี่น้องคนพิการครับ เพราะว่าคนพิการไม่ได้ด้อยฝีมือ ไม่ได้ด้อยค่าแต่วันนี้เป็นหน้าที่ที่กระทรวงพม.จะต้องดึงเอาศักยภาพเหล่านี้ออกมาใช้ให้กลายเป็นผลิตภาพหรือว่าเป็น productivity ที่สำคัญของสังคมไทย ต้องขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับผู้ที่เข้าร่วมการอบรมนะครับต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยทุกๆแห่งนะครับบุคลากรที่เข้ามาช่วยกันพัฒนาฝึกแล้วก็ up skill re skill กับพี่น้องคนพิการทุกๆคน แล้วก็ต้องขอขอบคุณภาคเอกชนนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนเพื่อมาพัฒนาฝึกฝีมือของอาชีพพี่น้องคนพิการ หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าผมจะได้มีโอกาสเห็นนะครับผลงานของพวกเราดอกไม้จันทน์นะครับที่ผลิตโดยฝีมือคนสุพรรณที่หนองหญ้าไซแห่งนี้นะครับเอาแค่ใช้ในสุพรรณให้พอก่อนผมก็ดีใจแล้วอย่าเพิ่งไปถึงต่างจังหวัดเลยเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า เรียกว่าโควต้าการผลิตของพวกเราเนี่ยวันหนึ่งเราผลิตได้กี่ดอก แน่นอนครับจากนี้ไปพอเราเริ่มทำเป็น ธุรกิจมากขึ้นเป็นการค้ามากขึ้นเป็นรายได้ให้กับพี่น้องคนพิการคำถามที่จะตามมาก็คือว่าท่านผลิตได้แค่ไหน ท่านผลิตได้เยอะพอไหม ท่านผลิตได้รวดเร็วพอหรือไม่ในการที่จะป้อนให้กับผู้ที่ต้องการใช้ ในสุพรรณมีวัดนับพันแห่งมีงานศพเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาจะเป็นพวงหรีดดอกไม้จันทน์จะเป็นดอกไม้จันทน์แบบธรรมดาชาวบ้านใช้หรือจะเป็นดอกไม้จันทน์แบบ VIP ที่ประธานใช้วันหนึ่งเราผลิตได้กี่ชิ้นแล้วเราสามารถส่งให้กับลูกค้าหรือคนที่ต้องการซื้อนะครับได้เพียงพอหรือไม่ ที่สำคัญเมื่อเราขายของต่างๆเหล่านี้ได้แล้วนะครับการที่เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นมันก็จะสะท้อนกลับมาถึงการใช้ทรัพยากรหรือว่าสวัสดิการโดยรัฐได้พึ่งพิงกับพวกเราได้น้อยลงนะครับทำให้เงินงบประมาณที่เรามีนั้นสามารถช่วยเหลือเจือจุนนะครับพี่น้องคนพิการอีกหลายๆกลุ่มได้ ดังนั้นวันนี้ต้องขอเป็นกำลังใจครับให้กับผู้เข้าร่วมอบรมในโครงการและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เห็นทุกๆท่านนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ถ้ายังไม่ดีขึ้นโทรมาเบอร์ 1300 นะครับเป็นฮอตไลน์ของกระทรวงพม.เราเรียกว่าศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชน เจอปัญหานะครับประสบปัญหาอะไร มีอุปสรรคอะไรยกหูโทรศัพท์โทรมาครับ 1300 กระทรวงพม.เรามีคนรับเรื่องอยู่ 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วเพื่อที่จะมาคอยแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องกลุ่มคนพิการกลุ่มเปราะบางและปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสังคมตลอด 24 ชั่วโมงขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆคนด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนพิการครับหวังว่าท่านจะมีรายได้กันเยอะๆนะครับแต่ว่า ดอกไม้จันทน์นะครับยิ่งมีรายได้เยอะมันก็แปลว่าคนตายเยอะอีกนั่นแหละก็เลยไม่รู้ว่าจะอวยพรอย่างไรดีนะครับเอาว่าขอให้ทุกท่านนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพร่างกายนะครับที่แข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแล้วถ้าหากว่ามีสิ่งใดให้กระทรวงพม.ได้มีโอกาสสนับสนุนพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการมาช่วยกันผลักดันและก็สนับสนุนคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนพิการทุกๆคนนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้เองขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านแขกผู้มีเกียรติพี่น้องคนพิการทุกๆท่านครับเปิดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพคนพิการและการฝึกอบรมการสร้างอาชีพประดิษฐ์ดอกไม้แห้งและดอกไม้จันทน์นะครับณ บัดนี้ครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณท่านวราวุธ แล้วก็ในโอกาสนี้ค่ะทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะท่านรองอธิการบดีนะคะขอมอบของที่ระลึกให้กับท่านขอบพระคุณค่ะ และก็ทาง นายกสมาคมนะคะซึ่งวาดโดยคนพิการค่ะ ค่ะแล้วก็รวมถึงมีผลิตภัณฑ์กระเช้าค่ะ เป็นกระเช้าผลิตภัณฑ์ ค่ะขอขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคง เป็นภาพสีน้ำมันนะคะเป็นภาพสีน้ำมันนะคะที่วาดโดยผู้พิการนะคะ ให้เพิ่มเติมตรงจุดไหนนะคะ ตรงไหนไม่สวยสามารถมาบันทึกภาพโครงการนะคะมีสำหรับพิธีเปิดโครงการแถวหลังได้ถ่ายภาพด้วยนะคะกดไลค์นะคะ ปกติแล้วเราจะเจอ ค่ะ I love you แบบ แกว่งไปแกว่งมานะคะ ขอวิดีโอทางด้านหลังด้วยนะคะ ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบนะคะ I love
ครับวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนั้นทำงานร่วมมือกับอีก 6 มหาวิทยาลัยทั่วประเทศเหนือกลางอีสานใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีนะครับพระจอมเกล้าธนบุรีมจธ.นะครับที่ลาดกระบังและวันนี้ในจังหวัดสุพรรณนะครับมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีและมอ.สงขลาในการที่จะมาฝึกนะครับ upskill reskill นะครับให้กับพี่น้องคนพิการและประสานงานกับภาคเอกชนในแต่ละพื้นที่ ต้องขอขอบคุณครับวันนี้ทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีที่เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีนะครับและมีการประสานงานกับอีกหลายสถานศึกษามหาวิทยาลัยในพื้นที่ที่จะนำเอาพี่น้องคนพิการนั้นเข้ามาฝึกมาพัฒนาฝีมือเพื่อที่ท้ายที่สุดแล้วพี่น้องคนพิการแต่ละท่านนั้นจะมีงานทำมีรายได้สามารถอยู่ในสังคมนะครับด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีที่ไม่แพ้กับพี่น้องประชาชนคนทั่วไป ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตประชากรที่ประเทศไทยกำลังประสบอยู่ในขณะนี้จำเป็นอย่างยิ่งครับที่ทุกๆฝ่ายจะต้องมาร่วมมือกันเพื่อมาผลักดันประเทศไทยให้เดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง การที่เรานำพี่น้องคนพิการทั่วประเทศครับในการฝึก upskill reskill นะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับให้กับคนในทุกๆกลุ่ม ในการทำโครงการนี้เมื่อสำเร็จลงแล้วนะครับทางกระทรวงพม.เราจะประสานงานลงนามใน MOU กับกระทรวงศึกษาธิการนะครับและกระทรวงอว.ในการที่จะใช้สถานศึกษาสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับแล้วก็เชิญมีการ recruit นะครับ พี่น้องคนพิการที่มีฝีมือมีศักยภาพมาฝึกงานนะครับแล้วก็หางานให้กับพี่น้องคนพิการได้ทำ ต้องขอบคุณทางกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับเพราะว่าในการฝึกอบรมของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนั้นเราใช้เงินจากกองทุนนี้เข้ามาสนับสนุนเพื่อที่จะได้ไม่ต้องลำบากเรื่องงบประมาณของแต่ละมหาวิทยาลัยและท้ายที่สุดสิ่งที่เราได้ก็จะเป็นผลิตภาพหรือ productivity จากพี่น้องคนพิการทั่วประเทศนะครับเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องคนพิการที่มีอยู่นั้นพึ่งพาสวัสดิการทางรัฐได้น้อยลงและทำให้เราสามารถโฟกัสไปที่กลุ่มคนที่มีความต้องการอย่างเร่งด่วนมากกว่านะครับวันนี้ก็ทางกระทรวงพม.
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคุณพี่กุหลาบเจ้าของสถานที่แห่งนี้ที่ได้มีจิตกุศลนะครับพัฒนาพื้นที่กว่า 40 ไร่ เพื่อดูแลพี่น้องคนพิการในการมา upskill มาฝึกฝีมือพี่น้องคนพิการ ที่อำเภอหนองหญ้าไซนี้เราผลิตดอกไม้จันทน์นะครับผลิตภัณฑ์จากดอกไม้จันทน์ซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้ทุกวันนะครับทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้แต่ในจังหวัดสุพรรณบุรีเองมีงานศพเกิดขึ้นนะครับแทบจะทุกวันในแต่ละเดือน ดังนั้น demand หรือว่าความต้องการใช้ของดอกไม้จันทน์ไม่ว่าจะเป็นในพวงหรีดนะครับหรือว่าเป็นของที่ใช้ในงานศพนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าสถานที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งในสถานที่ที่จะมาช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนพิการให้ดีขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆฝ่ายครับ
ขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ
โอเค